สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบหก ข้าพเจ้า ณภักรังสีสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระรัตนะ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปะนิ วินิพุตโต คุเนหิทะละมาโน ทานิปารมีหิจะทิสติยาวชีวังอรัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคะโตปูเชมิรัตนัตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตถคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกทังสักเกกาเมสรูเปคิริสิขรัตเตสันตาวิเคมาเนทีเประเตจคาเมตรุวนคหเนเคหวตุ มหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันธปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสโสนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสโสนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสโสนกาโลอยัมปทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสทิ เมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีตจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสาทัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุธีละทิฏฐิ เอตังนะเมรัตนะ รัตนะตัง <coughs> ติละตะนังรัตนัตตยวะหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะคุณโยควะสัปปวัตตัง อสุเมตยัมหิปิตะเทวะยถาติทันเท เอกังวินาตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะ จินเลนจะปะตุภูตังคัมภีรยาวิสะยังอติทุตถะสัทธังวินยูหิปัตถิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัจจุ ปะลัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณะกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสะตังมนสิสุทธปสาททานังปุญญธิกานะมะสะมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะ สะระนังคตานัง ปูชาละเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปนิสสยัตถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง อาเนหิจาปิสรนังคะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติระตะนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตาตัฏฐานุปาทิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมะวินะยัมหิปะมานะภูโตโลกุตราภิสมะ โยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะมะลาปะตัฏโฐ สามังวะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิ เขมังชนะยังวิเนยยัง พุทธังวรันตัง ศิระสานะมามิ โลกัสสะนาถัจจะ วินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะลัสสะธาลี สาตาวโหสันติกะโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทารัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะตาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสะตันสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะศีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลปิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัชสะ รัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะตาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชะวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงมัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยโนนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัจเจกคาถาภาเสมยติอตโขตาเทวตาเสยตาปินามาภรวา ปุริโสสัมมิชิตวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะ อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสิ ตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมกังสุสาทิวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลขันติปณิดาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริขังอิทังขีลังโอหะ จะมะเมชาเตสรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุชูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตภมิสันเตียปยะภูมิงปะหายะมนุสังเดหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุมันเตสียภเยนะภิกขเวทัสสสุโลกมาโตสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ นหาคตังทัศนายาภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตัมมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตัมมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติแต่ยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโลทะ ภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิคัพพรังปหิตตาสมาหิตาสุถูสีหาวสัสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจัปมกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุงยานังอมนุสสาอาทัสนังอเปเกสตมะทะขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภูลาอาหุงรัญจะสพังอภิญญายะ ภวกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุภโสตัตตะสหัสสา วยักขาภุมมา กาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุมพิโรราชาหิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิโยนังสตสหสังยขานังปะยิรุปาสติ อุมพิโรราชาหิโกโสปาคัสสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตาระโถปสสติกตาปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปตาปิจัสสะพะโวนทนามามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตมนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิจัสสะพะโวนทนามามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิจัสสะพะโว อินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชาภูเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิจัสสะวะโว อินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังตตระโถทักขิเนนะวิรูปักโขปชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาอาถังสุวเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอภวาจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจะวิปูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุพันธุนิคันธุจะปนาโทโอมมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธปาสหราชุติโมทมานาปิกมุง ภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหกัญชกากัมพลสะการาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตรัฐาจะ อาคูนาคายสสิโนราวนโนมหานาโค โสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิคาทิชาปักขิวิสุทธิจักขู เวหายา สาเตวนะมัชฌปตาจิตาสุปนาอิติเตสะนามังอภันยามิปะทานาคราชานะสมาสิสุปนโตเขมมากสิปุโตสันหาหิ วาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังทิตาวชิระหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาหาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโต ทัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิตติสุจิจิจะปหาราโทนโมจิสหะตรัญจะภลิปุตานังสพเพเวโรสมา มกา สันนหิตวัง พะลิงเสนัง ราหุภัทธมุปคามุง สัมมโยธานิปันตันเตภิกขุนังสัมมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถะกมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนจเสเตทัสสากายสเปนานัตตวนิโนทิมันโตทุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวนังเวนทุจะเทวาสหรีจะ อะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมังคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมังคูปุรคิตานาคตานิ หุลักขิตวะอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาโสเสโทโสปะคัสปุลินทโททัสเสเตราชากายสเปนานัตตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตนันโตสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาวิยาอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตราชากายาสพเพนานัตตวานิโนทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมนามนุสสามนุสสุตมาขิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาอัตคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตสัสสากายาสพเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุหารุณาอาคูเวคณาสาสหะ โอทาตะไคหาปะมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารคชาอมิสกาจะยาสัสสิโนฐานะยังอาหาปชุโนโยทิสาอภิวสติ อาเสเตระสากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาดุสตายามากาทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชจินามาจะอาสวานิมาติโนอาคู อาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนานาตวานิโนทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนามันอาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทวะสะอติตาสิตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิเตงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปวันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคานาถะพันธะถะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติทะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปาณินา ตะละมาหัญจะ สรัง กัตวานะ เภระวัง ยถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สัมพุทโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง หิยายะ วะวะขิตวานะ จักขุมา ตโต มันตยิ สัทธา สาวเก สสเน ระเต มาระเสนา ภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุง สุตวาพุทธสัสสะทนัง วีตะลาเกหิปกามุง เนสังโลมัมปิวิชโยง สัพเพวิชิตสังฆมา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะ สัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุจจัสสัจ จันจะสิปปัญจะนิ วินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทาลสะสังฆโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมะจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อา รตีวิรตีปาปามัชฌะปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะ กัน ตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวสัสสตา สมนานันจะสัทธัสสนัง กาเลนะธัมมะสากัญฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานัสสฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัตถะมะปะราชิตาสัพพัทธโสถิง คัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ คลิปถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด